สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะก็นี่ครับ <laughs> พอดี อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเนาะก็ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งด้านล่างเนาะกดกระดิ่งด้านล่างนะครับเนาะก็ฝากกด ยกโป้ยผมด้วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเนาะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเนาะที่มันจะ AI จะได้แจ้งเตือนนะครับ AI จะได้แจ้งเตือนนะครับเนาะก็ กราบขอบคุณนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจ น้องกันเข้ามานะครับก็กราบขอบคุณนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับผมเนาะ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ มี ให้ค้นหากันเยอะก็จะมีของพระอาจารย์นกเนาะพระอาจารย์นกก็จะมีไอของพระอาจารย์ต้อมนะครับเนาะก็หลวงปู่ก็มีนะครับเนาะเดี๋ยวรอจังหวะนะครับจอบร้อยกันนะครับเนาะจอบร้อยกันนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณ เสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับเนาะพี่บี้พี่เกิดนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งก็กราบขอบพระคุณนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากติดต่อผมนะครับเนาะ สแกน QR code นะครับเนาะสแกน QR code นะครับเนาะหรือลิงก์ด้านล่างนะครับเนาะ ลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับเนาะก็ลองกดดูนะครับกดลิงก์ไปด้านล่างนะครับเนาะถ้าใครมีแอปไลน์แล้วนะครับแอปไลน์เขียวๆเนี่ยเนาะแอปไลน์เขียวๆนะครับเนาะกดลิงก์ไปเลยนะครับเนาะกดลิงก์แล้วตามลิงก์ไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นนะครับเนาะก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนาะ หรือไม่ก็สแกน QR code นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับเนาะก็หรือไม่ก็จะเป็น ค้นหาด้วยหมายเลขเบอร์โทรนะครับเอาเบอร์โทรนี้ใส่ก็ได้นะครับเนาะนี่ครับ062นะครับเนาะ982 6469นะครับเนาะนี่ครับเนาะก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถโทรมานะครับหรือแอดไลน์มาได้นะครับ แอดไลน์นี่ค้นหาด้วยหมายเลขนะครับค้นหาด้วยหมายเลขครับผม อันนี้สำหรับใครที่ โทรมานะครับเนาะใครที่โทรมา ก็หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับเนาะสองบัญชีนี้นะครับเนาะก็ใครอยากร่วมบริจาคอะไรนะครับเนาะก็ โทรมาคุยกันก่อนนะครับเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากร่วมบริจาคนะครับเนาะเผื่อบางอย่างผมอาจจะยังเปิดรับบางอย่างผมอาจจะปิดไปแล้วนะครับเนาะก็เหมือนปริวาสเนาะ งานปริวาสก็ยังมีคนที่ถามมาอยู่แต่ว่าผมไม่รับแล้วเพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับมันจบไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามีงานหน้างานอะไรนะครับเดี๋ยว ผมจะแจ้งมา ในช่องผมอีกทีนึงนะครับเนาะเพื่อให้พี่ๆร่วมกันนะครับนะ5 บาท10 บาท1 บาทก็โอนมาได้ครับพี่ไม่ต้องอายนะครับเนาะสำหรับ สำหรับผมนะครับเนาะ สำหรับผมสำหรับร่วมทำบุญกับผมนี่บาทหนึ่งก็ได้นะครับเนาะบอกว่าพี่ไม่มีตังค์เลยพี่อยากร่วมบุญเนี่ยนะครับเนาะบาทหนึ่งพี่ก็โอนมาได้นะครับหรือว่าอนุโมทนาบุญร่วมกันก็ได้พี่ไม่จำเป็นต้องโอนมานะครับเนาะเวลาผมโพสต์เรื่องงานบอกงานบุญอะไรไปนะครับเนาะเดี๋ยว ถ้า ยังไงก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันก็ได้นะครับเนาะยกมือสาธุด้วยกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องโอนมาก็ได้นะครับเวลาผมไอ บอกข่าวงานบวกงานบุญอะไรต่างๆนะครับเนาะ <laughs> เนาะมันก็จะได้แบบได้บุญร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกันนะครับเนาะทำบุญร่วมกันนะครับเนาะก็ โอ้วันนี้ก็เป็นเนื้อพิเศษหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็น เนื้อเหล็กเปียกหมดเลยนะครับเนาะนี่ครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกหมดเลยนะครับนี่ครับเนาะอันนี้เดี๋ยว ผมขอเป็นอันนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับพอดีไป ซอก เจอนะครับเนาะ <laughs> ไปหาเจอนะครับเนาะไปหาเจอเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตง เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงปู่หมุนนะครับเนาะวัดบ้านจันทร์ศรีสะเกษนะครับเนาะก็ออก ถามว่าปลุกเสกทันไหมน่าจะไม่ทันหลวงปู่นะครับน่าจะไม่ทันหลวงปู่นะครับเนาะก็เป็นพระใหม่เป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่นะครับเนาะ เป็นเม็ดแตงนะครับเหมาะสำหรับห้อยคอลูกหลานนะครับเนาะนี่ครับห้อยคอลูกหลานเด็กเล็กเด็กแดงนะครับพกป้องกันติดตัวนะครับเนาะป้องกันคุณไสยป้องกัน ผีนะครับหลอกผีอำอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำโอ้เล็บยาวตัวนี้ต้องขออภัยนะครับเนาะ <laughs> เล็บยาวไม่ได้ดูนะครับเนาะ นี่ครับเนาะจมูกเดิมๆนะครับผ้านอนกล่องนี่เห็นไหมจมูกเดิมๆยังไม่เหลือนนะครับไม่เหลือนนะครับเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเปิดเฉยๆนะครับเนาะนี่ครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับเนาะหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ก็ทางด้านสายหลวงปู่หมุนลูกศิษย์ของท่านนะครับปลุกเสกนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่ครับรอยเขาเรียกว่ารอยฟันคมๆนะครับตัดนี่เห็นไหมครับเนาะสังเกตนะครับเนาะผ้าใหม่มันดูง่ายพี่ผ้าใหม่นะครับเนาะผ้าใหม่มันดูง่ายนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ หลวงปู่หมุนนะครับเนาะนี่ครับน่าจะไม่ทันนะครับถ้าจำไม่ผิดออกปีเร็วๆเนี่ยเนาะปี63 64เนี่ยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะหรืออาจจะเก่ากว่านั้นนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงเม็ดกระดุมนะครับเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้250 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเนาะใครสนใจนะครับเนาะก็ห้อยหน้ารถนาลาก็ได้นะครับพกติดตัวก็ได้นะครับเนาะเหรียญเล็กนะครับเนาะกระทัดรัดนะครับเนาะตะมุตะมิครับผมเนาะ เหรียญ เล็กแต่พุทธคุณสูงนะครับเนาะเหรียญเล็กแต่พุทธคุณสูงนะครับอันนี้อัญเชิญเขาเรียกว่าตอนปลุกเสกเนี่ยอัญเชิญบารมีครูบาอาจารย์นะครับเนาะที่สำคัญบารมีหลวงปู่หมุนนะครับเนาะมาปลุกเสกด้วยนะครับมาปลุกเสกร่วมด้วยนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ คิดว่า ถาดโอ้ขออภัยนะครับขออภัยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้ ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะสำหรับ ฝากแบ่งปันมานะครับเนาะพี่เขาฝากแบ่งปันมานะครับเนาะอันนี้ นี่ครับเนาะผมก็แจ้งได้แจ้งไปแล้วนะครับ ว่ามันไม่ใช่สายผมนะครับ ผมก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่า จะให้เป็นแท้หรือไงนะครับ แต่ว่าถ้าให้พี่ตัดสินใจเอานะครับเนาะนี่ครับปิดตาจัมโบ้นะครับเนาะปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้นะครับนี่ครับเป็นเขาเรียกว่าเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเนาะปัดทองนะครับเนาะนี่ครับลงสีทองนะครับ ด้านหลังมีโค้ดมีหมายเลขนะครับนี่ครับฝังเม็ดพลอยนะครับ ฝังพลอยฝังเขาเรียกฝังพลอยฝังตะกรุดนะครับเนาะนี่ครับเนาะ หลวงพ่อทองดิ หลวงพ่อทองนะครับเนาะซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อคูณนะครับเนาะที่สืบสานวิชาณตอนนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ปิดตาจัมโบ้นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับออกปี65นะครับเนาะนี่ครับจัมโบ้1นะครับเนาะนี่ครับเนาะอันนี้ก็ให้พี่พิจารณาเอานะครับเนาะอันนี้พี่เนาะนี่ครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ยัน นี่ครับมีโค้ดมีหมายเลขครับผมมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเนาะเดินไปหน่อยนึงนะครับเนาะ อันนี้ วัดถ้ำสิงโตทองเหมือนกันนะครับเนาะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเนาะลงยาจีวรนะครับนี่ครับพระนอนกล่องนะครับเนี่ยรายการที่11นะครับ101นะครับโอ้เลขสวยตัวนี้เลขสวยนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเนาะนี่ครับ ก็ราคาหลักร้อยทั้งหมดครับเนาะราคาหลักร้อยทั้งหมดนะครับเนาะบางก็รวมๆกันแล้วก็ ไม่มีองค์ไหนเกินข้าม500ไปเลยนะครับเนาะก็ประมาณ เพียงสุดบางองค์ก็450 500อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่บางองค์บางรุ่นเนาะ อันนี้หลวงพ่อทองนะครับเนาะปี65นะครับนี่หลวงพ่อทองนะครับพระนางเมฆนะครับตะกรุด เขาเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์เนาะเงินทองนาคนะครับเนาะนี่มีตะกรุดด้านล่างด้วยนะนี่ครับเนาะด้านหลังนี่ครับเนาะพระผงนางเมฆนะครับนางเมฆเนื้อเมฆนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ เฮงนะครับเนาะหลวงอะไรนี่ แปะลงสีนะครับเนาะเหรียญแปะลงสีนะครับเนาะนี่ครับด้านหลังก็เป็นยันฟ้าประธานนะครับเนาะเป็นยันมังกรฟ้าประธานนะครับเนาะสำหรับปีมังกรนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับเนาะนี่ครับปีนี้เขาเรียกว่าปีมังกรไม่ใช่มังกรเขาเรียกว่ามังกรไม้นะครับมังกรไม้นะครับเนาะมังกรไม้ไม่ใช่มังกรทองนะครับเนาะ ปีมังกรทองก็ผ่านมาแล้วนะครับเนาะ <laughs> ปีนี้เป็นปีมังกรไม้นะครับเนาะเห็นเขาว่านะครับงูใหญ่ไม้นะครับเนาะ เป็นธาตุไม้นะครับเนาะ อันนี้เสมาปี6โอ้ขออภัยครับ <laughs> ปี63นะครับพอดีอากาศมัน เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับทรงมี น้ำมูกจังหน่อยนะครับเนาะอันนี้ หลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดนะครับเนาะนี่ครับหลวงพ่อพัดนะครับด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับออกลุ้งม่วงนะครับเนาะนี่ครับหน้ากากทองฝาบาทนะครับเนาะนี่ครับเนาะหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้อย่างนี้ บารมีรุ่งเรืองนะครับหลวงอันนี้ก็หลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับเนาะด้านหลังเป็น หัวม้านะครับเนาะนี่ครับเนาะ เป็น ไม่แน่ใจว่าทางด้านไหนเนาะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยนะครับเนาะบางอย่างผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับเนาะบางอย่างผมก็ไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับเนาะ อันนี้หลวงปู่นวลนะครับหลวงปู่นวลท่านก็มีชื่อเสียงนะครับเนาะทางพิจิตรนะครับหลวงปู่นวลนะครับเนาะท่านก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับเนาะนี่ครับเนาะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะนะครับไม่ว่าจะ ในไทยหรือต่างประเทศนะครับสร้าง96เหรียญนะครับโอ้สร้างน้อยนะครับเนื้อสัตตะหน้ากากนวะนะครับนี่เห็นไหมครับเนาะลงยาเขียวนะครับนี่หลวงปู่นวลนะครับ <coughs> เป็นเนื้อสัตตะครับผมเนาะเมตตามหานิยมนะครับเนาะครบ8รอบนะครับโอ้อายุท่าน อันนี้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดกิ่นกฐินนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนาะหลวงพ่อเพี้ยนนี่ครับเนาะก็ไปไวหน่อยนึงนะครับเนาะอันนี้เขาฝากมานะครับก็ลงกันมา 2-3 คลิปแหละเนาะครับเนาะก็อันนี้เอามาให้ดูใหม่นะครับบางคนว่าดูไม่ทันนะครับหรือย้อนกลับไปดูรายละเอียดอีกก็ได้นะครับเนาะรายละเอียดอันนี้ผมก็เดินคร่าวๆนะครับเนาะนี่ครับเหรียญประมาณนี้นะครับเนาะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนาะอันนี้เขาบอกว่าได้มาหลายปีแล้วนะครับเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้รวย66ปู่อิ่มนะครับเนาะปู่อิ่มนะครับเนาะนี่ครับ พระสายใต้นะครับเนาะพระสายใต้ <coughs> อันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระพรหมนะครับเนาะพระพรหมก็ดีเหมือนกันนะครับเนาะพระพรหมนะครับเนาะนี่ครับด้านหลังเป็นปิดตาพังพระการนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็พ่อเพี้ยนนะครับเนาะพ่อเพี้ยนนะครับเนาะพ่อเพี้ยนวัดเขาเรียกว่าอะไรวัด กิ่นกฐินนะครับเนาะวัดเกิ่นวัดออกเสียงไงไม่รู้เนาะ <laughs> ออกเสียงผมต้องขออภัยนะครับออกที่จะออกเสียงผิดนะครับเนาะวัด นี่ครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนาะนี่ครับท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะนี่ครับอันนี้ออกปีในนี่4050นะครับเนาะนี่ครับมีผมเห็นพศนะครับเนาะเห็นพศนี่ครับเนาะ ไตรมาส50นะครับเนาะไตรมาส50ปี50นะครับเนาะเดี๋ยวถาม แต่ว่า โค้ดหมายเลขนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะว่าอยู่ไหนนะครับเนาะนี่ครับเนาะไตรมาส50นะครับเนาะ อันนี้จะเพิ่นเจริญพรล่างนะครับ ปู่นิ่มนะครับเนาะปู่นิ่มนะครับเนาะนี่ครับเนาะหน้ากาก งานหน้ากากนะครับ หน้ากากทองฟ้าบาทนะครับเนาะนี่ครับปู่นิ่มนะครับเนาะ อันนี้ยังไง อันนี้มนต์พระพายสะกดทับนะครับ พระพายสะกดทับนะครับ หลวงพ่อพัดเนาะ ใช่ไหมโอ้หลวงพ่อเฉลิมนะครับ หลวงพ่อเฉลิมนี้ท่านก็ โด่งดังอยู่นะครับเนาะนี่ครับหลวงพ่อเฉลิมนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับโอ้เลข66เลขสวยครับเนาะเลขสวยครับผมเนาะก็นี่ครับมีประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้ประมาณ2คลิป3คลิปเนี่ยเนาะนี่ครับเนาะก็ฝากขายกันมานะครับเนาะนี่ครับเนาะ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะก็เหลือมาเยอะนะครับเนาะนี่ครับเนาะก็มีติดจอง2-3เหรียญแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นของหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ของหลวงปู่ศิลานะครับเนาะนี่ครับเหลือเขาเรียกว่าเหลือโอ้ เหลือไอ้สมเด็จ3พิมพ์นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับเนาะเนื้อดินนะครับเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเนาะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับเนื้อดินเผาอันนี้เขาฝากนะครับเนาะเขาฝากมานี่ครับเนาะเป็นเนื้อดินเผานะครับแล้วก็เป็นเหรียญ มนต์หมื่นหินนะครับเนาะเป็นมนต์หมื่นหินนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปี66นะครับเนาะนี่ครับปี66อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนาะรูปร่างเหรียญก็ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับอ๋อนี่อันนี้ก็สอบถามมาได้นะครับของหลวงปู่นะครับของหลวงปู่นะครับเนาะนี่ครับ มาเรามาดูอันนี้กันเลยนะครับอันนี้ก็ของหลวงปู่เหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> 14 นาทีนะครับก็เอาฝากมานะครับเนาะก็ต้อง <coughs> เอามาลงกันนะครับเนาะเผื่อใคร ยังไม่ได้ดูยังไม่เห็นนะครับเนาะ มันคือเลี่ยมแต่ว่า นี่ครับเนาะอันนี้เป็นขุนแผนนะครับเนาะขุนแผนนะครับเนาะเป็นขุนแผนเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนื้อเหล็กเปียกนะครับสร้าง ถ้าจำไม่ผิดสร้างปลายปี63นะครับเนาะปลายปี63ต้นปี64โอ้องค์เนี่ยสร้างอย่างละ200องค์เท่านั้นนะครับสร้างอย่างละ200องค์นะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเนาะนี่ครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเนาะนี่ครับ เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับเนื้อเหล็กเปียกเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับเนาะโอ้เหมือนเส้นเข็มเส้นนี้เลยเนาะครับเนาะนี่ครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนาะหนาๆนะครับหนาๆเดี๋ยวผมดูให้ดูนะครับเนาะ หนาไม่หนาพี่ลองคิดดูนะครับเนาะผมว่ามีรุ่นนี้แหละครับที่เนื้อเหล็กเปียกได้เยอะที่สุดนะครับเนาะนี่ครับเนาะขนาดเหรียญ5ยังประกบกัน2เหรียญพี่ดู <laughs> พี่ลองเทียบดูแล้วกันนะครับเนาะเหรียญ5ยังประกบกัน2เหรียญนะครับอย่างหนานะครับและน้ำหนักเลยหนักอย่างหนักเลยนะครับเนาะหนักตึ้งเลยนะครับเนาะหนัก ถือว่าหนักนะครับเนาะก็เป็นเนื้อ เหล็กเปียกที่ได้เยอะที่สุดนะครับเนาะแล้วก็ปลุกเสกช่วงเขาเรียกว่าหลวงปู่ปลุกเสกยุคต้นนะครับยุคต้นของหลวงปู่ที่มาอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะนี่ครับเนาะเป็น เขาเรียกว่าสมเด็จเหล็กเปียกนะครับเนาะ นี่ครับมีอยู่2องค์นะครับมีอยู่2องค์นะครับเนาะนี่ครับโค้ด200กับโค้ดโอ้โค้ดเลข6นี่ครับโค้ดเลข6เมื่อเช้าเนี่ย ผมแกะกล่องมาพี่เชื่อไหมผิวไม่เป็นแบบนี้นะ ผิวจะเป็นจ้ำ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 ยังไงไม่รู้เหมือนโดนความชื้นหรือเหมือนโดนอะไรไม่รู้พอมาลงคลิปนะครับตอนเย็นๆเนี่ยผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับเนาะผิวเปลี่ยนนะครับเห็นไหมเห็นรอยจ้ำๆไหมครับเมื่อเช้านี่เข้มกว่านี้นะ เหมือนกับ ที่ข้อมูลได้มาเนาะข้อมูลได้มาว่าเหล็กเปียกเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะมีฤทธิ์มีพุทธคุณในตัวนะครับป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะครับเนาะป้องกันเขาเรียกฟ้าผ่านะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเนื้อของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนสีเดี๋ยวเงาเดี๋ยว หมองเดี๋ยวก็ไม่หมองไม่ถึงกับดำนะครับก็จะมีหมองๆหน่อยๆแต่ว่าจะมีบางทีเป็นผิวกระจกนะครับเนาะด้านหน้าผิวกระจกเงาๆนะครับเนาะด้านหลังก็จะเป็นหมองๆนะครับนี่ครับเนาะนี่ ผมยังอึ้งเลยนะครับเนาะผมยังอึ้งเลยนะครับเมื่อเช้านี้ไม่ขนาดนี้นะครับเมื่อเช้านี่หมองกว่านี้อีกนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับมี2องค์นะครับเนาะ นี่ครับเปิดองค์ละ800บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเนาะเปิดองค์ละ800บาทพร้อมส่งนะครับนี่ครับเนาะเปิด800บาทพร้อมส่งนะครับเนาะนี่ครับ สำหรับเก็บปลายทางนี่ผมขออนุญาตบวก50บาทนะครับบวก50บาทนะ <laughs> บวก50บาทนะครับเนาะก็ถ้าลูกค้าใหม่นะครับเนาะถ้าอยากเก็บปลายทางนะครับก็ ขออนุญาตโอนก่อนนะครับเนาะลูกค้าใหม่โอนก่อนครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปถ้าไม่สะดวกนะครับเนาะก็แจ้งผมมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะส่งเป็น ปลายทางให้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่เนาะ สำหรับลูกค้าเก่านะครับเนาะ ที่เคยบูชากับผมก็ถ้าใครไม่สะดวกโอนก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเนาะสำหรับเก็บปลายทางนะครับเนาะเก็บปลายทางนะครับเนาะอันนี้เบอร์45เนาะเลขโอ้เลขดีอยู่นะครับเลขสวยอยู่นะครับ สร้างนี่ปลุกเสกพร้อมกันนะครับปลุกเสกพร้อมกันนะครับเนาะนี่ครับดูความหนานะครับโอ้สมเด็จนี่หนากว่าอีกนะครับเนาะสมเด็จหนากว่าอีกนะครับเนาะนี่ครับเนาะ รุ่นเนี้ยผมเคยเอาไป ถวาย อาจารย์ท่านหนึ่งแหละเนาะเอาไป หล่อทำมวลสารนะครับเนาะหล่อทำมวลสารรู้สึกว่า ได้ขอขมาได้เขาเรียกว่าได้ขอขมาได้ เขาเรียกว่าได้ ทำเป็นเขาเรียกว่าทำพิธีเกี่ยวกับพีมวลสารนะครับเนาะได้ขอบารมีหลวงปู่ ได้ขอบารมีหลวงปู่นะครับเนาะ ได้ขอบารมีหลวงปู่ไปทำมวลสารอยู่นะครับเนาะผมเอาสมเด็จกับอันนี้นะครับอย่างละองค์อย่างละองค์นะครับ ไปถวายทำนะครับไปถวายทำพี่เชื่อไหมว่ามวลสารเนี่ยไม่ยอมแตกออกนะครับละลายนะครับแต่เป็นก้อนนะครับเป็นก้อนจับตัวกันนะครับไม่ละลายไม่เข้าเนื้อกับใครเลยนะครับเนาะพี่เชื่อไหมว่าไอ มวลสารเนี่ย ขนาดไอ้โรงหล่อเขายังอึ้งนะครับโรงหล่อเขาบอกว่าทุกทีนี่มันเข้ากันแล้วนะครับไม่ว่าอุณหภูมิขนาดนี้แล้วนะครับเนาะมันหลอมละลายจนไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่มันหลอมละลายหมดแล้วนะครับเนาะ เหล็กเปียกเนี่ยทุกทีมันก็หลอมละลายอยู่แล้วนะครับเนาะแต่มางวดนี้ยังเป็นก้อนนะครับจนได้เขาเรียกว่าทำขัน5ขัน8นะครับเนาะอีกรอบนึงนะครับเนาะทำขัน5ขัน8อีกรอบนึงก็มาจน พอทำเสร็จพิธีปุ๊บก็ณตอนหล่อเลยนะครับเนาะไอ้มวลสารที่จากเป็นก้อนก็คือเวลาเราคนไปก็คือเข้าเนื้อกันหมดเลยนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นมวลสารที่ เข้มขังแล้วก็มวลสารที่อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อเหล็กเปียกเนี่ยโอ้อย่างหนาเลยนะครับอย่างหนาเลยนะครับเนาะแม้แต่ โรงหล่อเขายังบอกเลยว่าไม่มีใครสร้างเหล็กเปียกมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนาะส่วนมากเขาจะให้แบบบางๆนะครับหรือว่าทำเป็นเหรียญนะครับเนาะทำเป็นเหรียญนะครับถือว่าอันนี้หนาแล้วนะครับหนาแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับเนาะเป็นพระหลวงปู่ที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับสร้างน้อยนะครับเนาะอย่างละ200องค์เท่านั้นนะครับเนาะนี่ครับอันนี้หมายเลข182นะครับเนาะ182นะครับเนาะถ้าเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ย ป่านนี้ 3-4 ปีเนี่ย พระประมาณ ตี63 64 65 66 67นะครับ 3-4 ปีมาแล้วนะครับเนาะก็โอ้ตอนนี้นี่ถ้าไม่ใช่เหล็กเปียก ตอนนี้นี่หมองไปแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะ สมเด็จนะครับสวยๆ184นะครับโอ้184 185ตัวนี้ โอ้182 182นะครับเนาะ182นะครับเนาะสวยครับสวยนะครับเนาะเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนาะอันนี้พี่เลยนะพี่ ศักดิ์ชัยนะครับพี่ศักดิ์ชัยพี่ศักดิ์ชัย พี่ศักดิ์ชัยนะครับเนาะถ้าเอาเพิ่มก็แจ้งผมมานะครับแต่ว่าผมส่งให้ไปแล้วนะครับเนาะผมส่งให้ไปแล้วไอ้ขุนแผนกับไอ้ เหล็กเปียกนะครับผมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะของชุดที่ผ่านมานะครับเนาะที่ผมโทรไปแจ้งไอ้ที่พี่โทรมาพอดีนะครับเนาะที่ไอ้แจ้งไปที่ผมแจ้งไปนะครับส่งไปแล้วนะครับอันนี้ชุดมาใหม่ถ้าพี่จะเอานะครับก็แจ้งมาอีกก็ได้นะครับแจ้งมาอีกก็ได้นะครับเนาะอันนี้สมเด็จนะครับสมเด็จผมเปิดราคา900 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะสมเด็จ900 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะนี่ครับ900 บาทพร้อมส่งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเนาะอันนี้แผ่นผ้ายันนะครับเนาะอันนี้ผ้ายัน อันนี้ผมลืมตัวละ <laughs> ผมลืมยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับเนาะผมลืมนะครับเนาะอันนี้เป็นเหล็กเปียกเหมือนกันนะครับเนาะเป็นของพระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับเนาะนี่ครับเนาะพระอาจารย์ต้อมนะครับวัดท่าสะแบงนะครับเนาะ19 พฤศจิกายน 2566นะครับนี่เห็นไหมนี่ครับเป็นกล่องอย่างดีนะครับสวยงามนะครับเนาะอันนี้ก็เหล็กเปียกเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อ บุญกฐินนะครับ บุญกฐินนะครับเนาะเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนาะโอ้สวยงามนะครับเนาะสวยงามคลาสสิกนะครับเนาะเนื้อคมๆไอ้ตัวหนังสือคมๆนะครับเนาะด้านหลังก็ปิดตาพังพระการนะครับเนี่ยนี่ครับหมายเลขนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับเนาะ เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับเนาะพร้อมเลี่ยมนะครับเนาะอันนี้ก็ราคา 1,800 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะโอ้ผมเกือบลืมไปเนาะ <laughs> ผมเกือบลืมไปนะครับเนาะนี่ครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกของพระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์ต้อม อันนี้ผ้ายันนะครับ ถ้าใครสนใจผ้ายันนะครับ อันนี้ผ้ายันของอาจารย์นนท์นะครับเนาะอันนี้ท่านเขียนมือแล้วก็มาสกรีนนะครับเนาะนี่ครับเนาะเดี๋ยวผม โอ้ย ไม่ได้แยกออกมาเนาะ โอ้อันนี้เป็นผ้าดิบนะครับ เป็นผ้าดิบเนาะเดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ชมนะครับเนาะอันนี้เป็นผ้าขาวดิบนะครับเนาะเดี๋ยววันหลังผมมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ062นะครับ982 6469นะครับเนาะสำหรับใครที่สั่งผ้าผมไว้นะครับเนาะก็ เดี๋ยวของมานะครับเนาะของมาหรือทักถามกันมาได้นะครับเนาะเตือนผมมาได้เผื่อบางทีพี่ยังไม่ได้นะครับเนาะก็ทักถามมาอีกทีนึงก็ได้นะครับเนาะเผื่อบางทีผมมีจังหวะเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะผมอาจหาไลน์หาเบอร์โทรพี่ไม่เจอนะครับเนาะ ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะกราบขออภัยนะครับเนาะ <laughs> ก็ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาได้นะครับเนาะติดต่อมาได้นะครับเนาะก็อันนี้สแกน QR code นะครับเนาะถ้าสแกนไม่ติดก็ย้อนกลับไปต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้นะครับเนาะอันนี้ก็ไลน์ผมนะครับเนาะ อันนี้ไลน์ผมนะครับเนาะอันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับเนาะหมายเลขบัญชีผมนะครับเนาะบัญชีผมอันนี้ก็ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับเนาะอันนี้ก็เบอร์โทรผมนะครับเนาะถ้าใครสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเนาะก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับเนาะก็ เรื่องราคานี่เดี๋ยวเรื่องราคานี่อาจจะไม่เท่ากันนะครับเนาะเรื่องราคาอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับเนาะก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เรื่องราคานะครับเนาะก็ต้อง คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ สาธุครับกราบขอบพระคุณครับ